โอ้ทุกคนได้แล้วหนึ่งตัว ตัวใหญ่ด้วยนะ สวัสดีค่ะ ไปตามแพรรี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้แพรจะพาทุกคนไปปลูกถั่วลิสงกัน ไปดูวิธีการปลูกถั่วลิสงกันนะคะ ว่าเราปลูกยังไงบ้าง มีขั้นตอนอะไรบ้าง ไปค่ะทุกคน และวันนี้เรามาปลูกถั่วลิสงกันนะคะ นี่เตรียมพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แพรกำลังจะลงปลูกเนาะ ฝั่งโน้นเขาปลูกชานะคะ ทางนี้จะปลูกถั่วลิสงนะ
你这样头头三个不？ <laughs> 家头当家的，这条条。
那个老师几个他的去，哎，人家他个。
你你把床，你那就我节目呢？
啊，你看看嘛，嗯，他对你后来等嘛。
这有家来有家啊，那些也有钱。
嗯，所以在在那的，你发卡嘛的。
สำหรับการปลูกถั่วลิสงนะคะสำคัญเลยคือเมล็ดพันธุ์ค่ะ ถ้าเมล็ดพันธุ์ไม่ดี การปลูกถั่วลิสงก็อาจจะไม่งอกนะคะสำหรับพันธุ์ที่เราปลูกวันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ดอยนะคะ พันธุ์สีแดงๆแบบนี้เนาะ แล้วก็ช่วงเวลาที่เราจะมาปลูกถั่วลิสงก็คือประมาณเดือนห้าเดือนหก เดือนนี้ก็คือสองเดือนนี้คือจะเหมาะมากสำหรับการปลูกถั่วลิสงนะคะ แล้วก็ดินสำหรับที่เราจะปลูก พื้นไหนที่เราจะปลูกเราก็จะเตรียมการเตรียมดินนะคะทำการเตรียมดินเนาะ ขุดหน้าดินแล้วก็ให้ให้ตากแดดไว้สักประมาณเดือนขึ้นไปนะคะ แล้วก็จากนั้นเราก็มาเคลียร์พื้นที่ แล้วก็สามารถเพาะปลูกได้เลย ระยะเวลาในการงอกก็หลังจากที่เราปลูกไปแล้วประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ ต้นอ่อนของ เมล็ดพันธุ์ของถั่วลิสงก็เริ่มงอกนะคะ และเราก็จะมาพรวนดินแบบนี้นะคะ แล้วก็ถอนหญ้าให้นะคะ ระยะการเก็บเกี่ยวก็ประมาณ สองถึงสาม เดือนขึ้นไปนะคะ สามารถเก็บเกี่ยวได้เลยสำหรับแพรก็วันนี้ก็มาพรวนดินให้กับ ถั่วลิสงที่แม่ปลูกไว้ก่อนหน้านั้นอาจจะไม่เยอะนะคะ แม่ก็ลองปลูกดูเพื่อทดลองพันธุ์ของถั่วลิสงดูนะคะ หลังจากนี้เราก็จะรออีก สองถึงสาม อาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามผลว่าถั่วลิสงที่เราปลูกไปนั้น อัตราการงอกดีไหม แล้วก็เราก็มาทำการถอนหญ้าแล้วก็พรวนดินให้ อีกทีนะคะ วันนี้แม่กับป้าป้าเขาจะมาตกปลากันนะ ตกปลาในลำธารตอนนี้กำลังเตรียมเบ็ดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าแม่กับป้าจะตกปลาได้ไหม นี่ค่ะ บรรยากาศลำธารนะคะ ข้างล่างจะเป็นลำธารเนาะ นี่จ้าทุกคนบรรยากาศดีไหม อุปกรณ์พร้อมแล้วจ้ะทุกคน อันนี้จะเป็นคันเบ็ดนะ แล้วก็ แม่ไหนโชว์ไส้เดือนสิ อันนี้คือไส้เดือนนะคะ แม่เขาจะร้อยเข้าไปอย่างนี้เนาะ
นี่เดือนเนี่ย
อันนี้เป็นเหยื่อนะ อุปกรณ์พร้อมแล้วเนี่ย ดูสิ พร้อมหรือยังคุณแม่
พอแล้ว
พร้อมแล้วลุย ป้าออกมาละ วันนี้มีกันสองคนนะ มีป้ากับแม่สองคนนะคะ ป้าอยู่ข้างใน
เร็วเลย
กำลังเตรียมตัวอยู่
เออ
ไปค่ะ
บายค่ะ
บ๊ายบายเลยค่ะ สู้ๆค่ะ
ป้านะสู้ๆสู้ๆ
เริ่มเดินไปแล้วนะทุกคน ลำธารอยู่ข้างล่างนะ ไม่ได้ไกลจากตรงนี้ นี่โอ้จะลื่นนะคะ ต้องเดินดีๆเนี่ย ดูนะทุกคน เดินก็ลำบากอยู่นะคะ เพราะว่าเราต้องเดินตามแม่น้ำไปเนาะ ป้าเขาบอกว่าจะไปตกที่น้ำตกนะคะ ตรงข้างล่างนู้น การเดินทางก็จะลำบากนิดนึงเนาะ แต่ทุกคนใจสู้มาก ดูดู แม่ไปนู่นแล้วทุกคน ไวจังเลยคุณแม่จ๋าเนี่ย ดูทางนะคะ เดินจัดว่าลำบากอยู่นะทุกคน นี่ ดู นี่ค่ะ เขาก็จะมาตกในที่ที่แบบนี้นะทุกคน ดูสิ เดี๋ยวดูให้ดูแม่นะ แม่อยู่นู่น
嗯，
ไม่ได้เลยนะจ๊ะทุกคน สู้ๆนะ ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าฝนนะคะทุกคน ฝนตกหนักน้ำแม่น้ำก็ลำธารต่างๆก็จะเป็นสีแดงเนาะ ปลาก็อาจจะไม่ค่อยกินเหยื่อ เวลาเราตกปลาหรือตกเบ็ด เราก็อาจจะตกได้น้อยค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราจะตกเฉพาะไว้เป็นสำหรับมื้อกลางวันวันนี้เนาะ พอดีเรามาดูแปลงถั่วลิสงนะคะ ที่เราปลูกไว้เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไปพรวนดินแล้วก็ถอนหญ้าให้ เราก็เลยเอาเวลาช่วงเช้ามาตกปลากันค่ะ โอ้ทุกคนได้แล้วหนึ่งตัว ตัวใหญ่ด้วยนะ โอ้
ได้แล้วได้แล้ว
แม่ได้อีกแล้วค่ะทุกคน <laughs> โอ้นี่นี่นี่ดูใกล้ๆ อันนี้จะเป็นปลาหินนะคะทุกคน ตัวตะกี้ใหญ่มากนะ อุ้ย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  ทุกคนทุกคน กุ้งจ้าทุกคนนี่กุ้ง นี่นี่นี่ทุกคน นี่ได้แล้วหนึ่งตัว เออคุณแม่เก่งจังเลย
ชอบ
ทุกคนแม่ได้อีกแล้ว แม่ได้ปลาอีกแล้วค่ะทุกคน อุ้ยแม่ได้อีกแล้วทุกคน อู้หู สำหรับการตกปลาของช่วงเช้านะคะ แพรก็พอได้กินเนาะเดี๋ยวเราก็จะกลับไปดูแปลงถั่วลิสงต่อนะคะเดี๋ยวแพรแวะเก็บผักเรือนอันนี้ก็มีชื่อว่าผักเรือนนะคะเป็นผักที่ขึ้นเติบโตตามธรรมชาติตามลำธารมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์นะคะก็จะหอมๆจะกินเป็นกับแกล้มต้มจืดหรือว่าเอาไปผัดน้ำมันหอยอร่อยนะคะชีวิตบนดอยนะคะมีอะไรให้เราได้กินอีกหลายๆอย่างนะคะโดยที่เราไม่ต้องซื้อการอยู่บนดอยก็มีความสุขในฉบับของของเรานะคะแพรว่าอากาศดีนะคะธรรมชาติก็สดชื่นมีผักปลอดสารพิษให้เรากินมากมายเลยนี่คือความสุขของคนที่ได้อยู่บนดอยอย่างแพรนะคะแพรก็ไม่รู้นะคะว่าคนอื่นเขาจะมีความสุขแบบนี้ไหมแต่แพรมีความสุขนะคะ ต้นอะโวคาโดเริ่มออกผลแล้วนะทุกคนดูดิกำลังงามเลยแต่ว่ามันยังไม่แก่นะดูดิ นี่ อู้ออกเยอะจังเลย เดี๋ยวอีกหน่อยก็ได้กินแล้วนะเนี่ย และนี่คือแปลงถั่วลิสงนะคะ อันนี้เริ่มโตแล้วนะคะ นี่ค่ะดูสิโอ้งามเนาะ และนี่ก็คือแปลงถั่วลิสงที่เราปลูกวันนั้นนะคะ ผ่านไปประมาณ สองสาม อาทิตย์นะคะเริ่มโตแล้วเนาะ วันนี้เราก็เลยจะมาดึงหญ้าถอนหญ้าให้ต้น ถั่วลิสงนะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ป่าถั่วลิสงหมดเลยนะคะฝั่งโน้นเขาปลูกนานแล้วนะคะเริ่มโตเต็มที่แล้วเนาะฝั่งนี้กำลังโตนะคะแถวนี้นะดูสิ นี่ค่ะแถวนี้กำลังโตนะคะ วันนี้เราจะมาถางหญ้าให้ต้นถั่วลิสงนะคะ สู้ๆค่ะ ทุกคน เจอเห็ดโคนด้วยค่ะ ดูดิ เต็มเลย ว้าว โอ้ยกำลังงามเลยค่ะ ทุกคนกำลังตุ่มๆเลยนะเนี่ย ดูดิ โอ้ยน่ารักตะมุตะมิ เดี๋ยวเราจะถอนกันนะคะ
Kibala o tia diabo.
แม่เก็บเห็ดแล้วนะคะ ดูดิ อุ้ยสวยจัง อืม โอ้โห วันน้อยนี่ก็ต้องขุดไหมแม่ น้อยเนี่ยต้องขุดไหมอ่ะ ช่วยช่วยโอ้นี่ไงทุกคน <laughs> เออแม่หักแล้วนะ นี่ อืม เออ รัศมันเต็นค่ะทุกคน <laughs> เนี่ยข้างบนอีกอันหนึ่งนะ นี่นี่นี่ ตะปุตะปิ โอเคค่ะเดี๋ยวให้แม่เก็บ อืม ได้เยอะอยู่นะ นี่
อ้าว
สำหรับวันนี้นะคะ หลังจากที่เราพรวนดินแล้วก็ถอนหญ้าแปลงถั่วลิสงแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีกหนึ่งแปลงนะคะหลังจากเสร็จตรงนี้เดี๋ยวแพรกับแม่ก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็เหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะคะที่เป็นกำลังใจให้แพรเร่มาเนาะเดี๋ยว วันนี้แพรก็ขอตัวไปก่อนนะคะไปละค่ะขอบคุณค่ะ